นะคะ แล้วก็ใส่จานเอาไว้พร้อมเลย ว่าตามสถานที่หรือบริเวณที่ใกล้กับวัดเนี่ยค่ะ ก็จะมีอาหารสำหรับใส่บาตรจัดเป็นชุดๆ ในนั้นก็จะมีข้าว แล้วก็มีกับข้าวหนึ่งถุง มีน้ำหวานหรือน้ำส้มนะคะ ซึ่งก็คือเป็นน้ำสีนั่นเอง น้ำสีสีนะคะ แล้วก็อาจจะมีขนมหวานอีก จะเห็นได้ว่าที่กล่าวมาทั้งหมด อย่าว่าแต่พระเลยค่ะที่จะเอาไปฉัน คนธรรมดาเราเองค่ะ ถ้าเราทานอาหารแบบนั้นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แน่นอนค่ะ ปัญหาสุขภาพก็มี สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันอยากจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็เพราะว่า มีพระหลายองค์ค่ะ ที่มีปัญหาสุขภาพ เป็นทั้งเบาหวาน ความดัน ภูมิแพ้เป็นกันหมดเลย ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพระเนี่ยค่ะ จำเป็นจะต้องไปบิณฑบาต ซึ่งของที่บิณฑบาตก็มาจากอาหารที่ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายใส่มาให้นี่แหละค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นคนไทย แล้วคุณต้องการที่จะทำสิ่งที่ดีๆ ต้องการที่จะใส่บาตร เป็นการสละ ดังนั้นค่ะสิ่งที่คุณทำเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ควรจะเลือกสิ่งที่ ไม่ก่อให้เกิดโทษ กับพระ ที่ได้รับอาหารไป บ่อยครั้งที่พระนะคะ อยากที่จะได้สุขภาพที่ดีไม่อยากป่วยเหมือนกันนะคะ พระก็ไม่อยากป่วยค่ะ แต่เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะว่าพระเนี่ยจำเป็นจะต้องฉันอาหารจากที่ญาติโยมใส่มาให้ ดังนั้นถ้าเผื่อว่าเรานะคะ ซึ่งเป็น พุทธศาสนิกชน ต้องการที่จะทำบุญก็ควรที่จะหาอาหารที่เป็นประโยชน์ กับพระด้วยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บไปด้วยพร้อมๆกัน ดังนั้นอาหารที่จะใส่ค่ะ อย่างที่ดิฉันเห็นอยู่นะคะ ก็อย่างน้ำหวานเนี่ยค่ะ ก็ไม่น่าใส่ เพราะอะไร เพราะว่าน้ำหวานเนี่ยค่ะ มันก็คือมันก็มีแต่น้ำตาลแหละค่ะ ก็คือจริงๆมันเป็นน้ำตาลละลายน้ำแล้วใส่สี หรือแม้กระทั่งน้ำส้มที่เห็นเห็นกัน มันก็คือน้ำน้ำตาล ใส่สี มีสารกันบูดอยู่ในนั้นด้วย กับข้าวค่ะ กับข้าวที่ขายอยู่ส่วนใหญ่ก็คือจะทำกันตั้งแต่ดึกแต่ดื่น ดังนั้นค่ะ บางทีนะคะ กว่าจะไปถึงวัดเนี่ย ก็บูดแล้ว ในช่วงที่ดิฉันเองได้ไปอยู่ที่วัดนะคะ แล้วก็ไปไปปรุงอาหารไปคอยดูแล คือพอดีในช่วงนั้นลูกชายเนี่ยบวช ก็ปรากฏว่าพระที่ไปบิณฑบาตมาค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีกับข้าวอะไรเนี่ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย และส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารสด ก็คือเป็นอาหารปรุงใส่ถุงนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วพอมาเทค่ะ มันจะมีบางส่วนที่มันบูด มันเสียหาย ก็ทำให้ฉันไม่ได้ก็ต้องทิ้งไป แต่ขณะเดียวกันนะคะ อาหารที่มีอยู่ก็ทั้งหวานทั้งมัน ดิฉันมีโอกาสได้พูดคุยนะคะ กับพระหลายๆองค์ในวัดนะคะ ก็ปรากฏว่าท่านก็บอกว่าอาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็พุทธศาสนิกชนใส่บาตรมาก็เป็นสิ่งที่เขาก็ตั้งใจที่จะทำก็ไม่ทราบว่าจะปฏิเสธอย่างไร ครั้นจะไปซื้อหามาฉันก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เงินทองก็หายาก แล้วก็ของในวัดก็เหลือเฟือเยอะแยะบางครั้งค่ะ เอ่อถ้าเผื่อเราคิดว่าจะทำบุญนะคะไม่จำเป็นจะต้องให้ครบทุกอย่าง แต่หน้าที่จะใส่ในสิ่งที่พระสามารถที่จะใช้ได้ หรือฉันได้แล้วเป็นประโยชน์น้อยอย่างก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ไม่เกิดโทษ นอกจากนั้นแล้วค่ะของที่เราไปถวายอย่างเช่นเป็นพวกสังฆทานอืมสังฆทานก็เช่นเดียวกันค่ะจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อแบบสำเร็จรูปมา ในนั้นก็จะมีของอะไรไม่รู้พูนเต็มไปหมดเลยแต่ปรากฏว่าพอแกะออกมาค่ะของข้างในใช้ไม่ได้แล้วก็บางครั้งค่ะ ผ้าอะผ้าสบงจีวรอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นของเก่าที่เขาอัดเอาไว้ข้างในข้างล่างจริงๆมันเป็นเรื่องของธุรกิจซึ่งคนเหล่านี้ค่ะที่ทำออกมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนอกจากไม่ได้บุญก็คือได้บาปด้วย แต่เราค่ะซึ่งเป็นผู้บริโภคเองแล้วเราไปซื้อแล้วก็มาทำบุญตรงนั้นกลายเป็นว่าสิ่งที่เราถวายไปท่านก็ใช้ไม่ได้ บ่อยครั้งที่ดิฉันได้มีโอกาสได้คุยกับพระที่วัดนะคะท่านก็บอกว่าโยมหลายคนไม่รู้นะว่าอาตมาจำเป็นจะต้องใช้แชมพูเอ่อหลายคนก็คงจะงงว่าดิฉันเองแรกๆก็งงค่ะว่าเอ๊ะแชมพูไปทำอะไรในเมื่อพระก็โกนผมแล้วไม่มีผมก็บอกในความเป็นจริงเนี่ยนะคะพระเนี่ยก็ต้องล้างเหมือนกันนะคะคือแม้ว่าจะไม่มีผมก็ใช้แชมพูเนี่ยค่ะล้างสิ่งสกปรกล้างฝุ่นละอองล้างอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องใช้แชมพู อ่าแล้วก็ใบมีดโกนก็ใช้ รองเท้าแตะ หรือว่า ไฟฉายหลอดไฟ ประมาณแบบนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พระเนี่ยจำเป็นต้องใช้ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครใส่ก็จะใส่ของซ้ำๆเหมือนๆกันอาหารการกินก็เหมือนๆกันแล้วก็จะมี บางครั้งค่ะอยากจะบอกว่าถังสีเหลืองๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อมานะคะเพราะว่าในวัดเนี่ยค่ะเยอะแยะมากมายจนกระทั่งไปบริจาค ดังนั้นค่ะบางครั้งถ้าเผื่อว่าคุณจะ ถวายสังฆทานนะคะเพียงแค่คุณอาจจะใส่ถุงก็ให้มิดชิดหน่อยนึงแล้วก็ไปถวาย ดิฉันเคยไปถวายค่ะพระท่านบอกว่าโยมอาตมาเนี่ยอยากจะได้ชุดสำหรับทำความสะอาดห้องน้ำเพราะไม่มีแปรงไม่มีไม้กวาดสามารถที่จะทำความสะอาดอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะของธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละค่ะพระต้องการ ดังนั้นค่ะเราเองซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะต้องการที่จะทำบุญอยากจะใส่บาตรอยากจะถวายสังฆทานก็ลองเลือกซื้อหาสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆแล้วสามารถที่จะให้พระนำไปใช้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารการกินที่ใส่บาตรไปนะคะก็ขอแต่เพียงว่าดูแลนิดนึงว่าอย่าให้หวานเกินไปอย่าให้มันเกินไปตรงนี้เพื่อที่จะช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาทำให้สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็จะได้สามารถเทศนาโปรดพวกเรากันได้อีก หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ชอบทำบุญชอบใส่บาตรนะคะแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ถูกใจใช่เลยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็การใส่บาตรครั้งต่อไปเราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะอย่างเช่นอาหารบำรุงสุขภาพสักชิ้นหนึ่งแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ หวังว่าเราจะพบกันอีกในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ